ก็วันนี้เราก็พากัน มาดูนกที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้วก็เห็นมีข่าวแวบๆว่าเริ่มมีนก อพยพมากันแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมนะครับ ก็ คงไม่เป็นไรแหละ เพราะมันเป็นพื้นที่เปิด อากาศถ่ายเทสะดวกก็ โอเค ไปดูนกกันดีกว่า
เหมือนเราดูนกกำลังบินแข่งกัน แมว <laughs>
ตอนนี้ก็ห้าโมง จะครึ่งแล้ว ก็ ดูพยากรณ์วันนี้พระอาทิตย์ตกดินประมาณห้าโมงสี่สิบ แปดนาที ก็กำลังรอดูแสงทไวไลท์ตอนเย็นกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาเดินทางกลับแล้วครับ ก็ ช่วงนี้ฤดูหนาวพอพระอาทิตย์ตกเร็วเนาะ ตอนนี้หกโมงสิบหกนาทีก็
แต่มืดมาก
มืดตึ๊บมากแล้ว ก็ไปได้นมหมี ประทังความหิว
นมหมีปั่น อร่อยอยู่นะอุดหนุนเขา
โอเคก็วันนี้ก็ประทับใจมากเลยนะ ไม่ได้มานานมากแล้ว
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี
อืม
ลมเย็น นกเยอะ คนก็เยอะตาม
คนเยอะ
ไม่รู้ว่านก ประชากรนกเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนที่มาเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่า
อืม พอคนมาให้อาหารมันก็มาเยอะนะ
เออแต่ว่า บรรยากาศดีมาก
อืม
ทั้งยืนดูคนนั้นคนนี้เล่นกับนกแล้วเดินเล่นกับครอบครัว ก็
มาเป็นครอบครัวครอบครัวเลย
ให้ความรู้สึก ฮีลลิ่งตัวเองไปอีกแบบหนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละ
ประมาณนี้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเค บาย
บ๊ายบาย <laughs>